ถ้าไปดูทางใต้ก็เริ่มได้รับผลกระทบกันเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่เบตงยะลาที่มีดินสไลด์มาก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็ต้องเร่งฟื้นฟูถนนและระบบไฟฟ้าที่ได้รับเสียหายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนำเครื่องจักรเข้าเปิดเส้นทางถนนทางหลวงชนบทสาย สามศูนย์ศูนย์สี่ ในพื้นที่หมู่ สอง ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งมีดินสไลด์ทับเส้นทางดังกล่าว หลังเกิดภาวะน้ำป่าไหลหลากจากภาวะฝนตกหนักก่อนหน้านี้ เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้ แต่ว่าก็ต้องสัญจรด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากยังมีความเสี่ยงจากดินที่อุ้มน้ำไว้มาก หลังเกิดอาจจะเกิดการเลื่อนไหลได้อีกค่ะภายหลังเส้นทางสามารถสัญจรได้แล้ว เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเบตง ก็เร่งเข้าไปซ่อมแซมระบบไฟฟ้า เนื่องจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นหลายต้นเช่นกัน คาดว่าระบบไฟฟ้าและการสื่อสารที่เสียหายจะกลับมาใช้ได้สมบูรณ์ทั้งระบบในวันนี้ ขณะเดียวกันสวนดอกไม้เมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าสวนหมื่นบุปผาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและขึ้นชื่อของอำเภอเบตงที่ก็เกิดดินสไลด์สองจุดก็คือบริเวณลานชมวิวและบริเวณโรงเรือนเพาะชำ ดินสไลด์ลงมาต้นไม้หักโค่นค่ะแล้วก็ไปทับโรงเรือนเสียหายไปบางส่วน นายโตหองแซ่หลีประธานโครงการไม้เมืองหนาวเบตงก็บอกว่า สวนหมื่นบุปผายังคงเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้ตามปกตินะคะเพราะว่าดินสไลด์ที่เกิดขึ้นไม่กระทบต่อความปลอดภัยโดยรวม ทางด้านของนายอมรชุ่มช่วย นายอมรชุมช่วยค่ะนายอำเภอเบตงกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเฝ้าระวังและออกประกาศเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้กับภูเขาและเนินเขาให้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเนื่องจากสภาพอากาศยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะทำให้เกิดดินสไลด์รุนแรงขึ้นได้อีกนะคะแล้วยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้ด้วยค่ะ